จะดีแค่ไหนกันเชียวถ้าได้เป็นเจ้าของรถสวยแต่งครบพร้อมขับในราคาที่คุ้มกว่าเดิมค่ะ กับคันนี้นะคะเป็นรถ FORD Ranger Open Cab XLT สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสอง นะคะ ดูดีทั้งภายนอกและภายในเลย เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ ในช่วงมกราที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีรถเข้ามาใหม่เข้ามามากมายหลายคันเลย และเช่นเดียวกันนะคะ ก็ได้มีลูกค้าเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันไปหลายคันเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นรถที่เข้ามาให้ดูวันนี้นะคะ ไม่ใช่รถเข้าใหม่แต่อย่างใด แต่เข้ามาพร้อมกับราคาใหม่ที่ดีกว่าเดิมมากๆเลย กับรถ FORD Ranger Open Cab XLT สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสอง ค่ะ กระบะแคปเปิดได้ยกสูง สีน้ำเงินสวยโดดเด่นโดนใจแถมยังตกแต่งให้แล้วพร้อมขับอีกต่างหากค่ะ วันนี้เขามาพร้อมกับราคาใหม่ที่ปรับลดลงเหลือเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น จากราคาเดิมคันนี้ขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลดกันไปถึง สองหมื่น บาทได้เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับภายนอกถ้าได้เชื่อเป็นรถ FORD Ranger แล้วแน่นอนว่าเขาต้องมีรูปทรงที่ใหญ่อลังการ และคันนี้เขาดูดุดันเพิ่มเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับของแต่งสไตล์ออฟโรดที่เราได้ทำการตกแต่งให้แล้วแบบเต็มรูปแบบ แถมยังมาพร้อมกับสีน้ำเงินสวยโดดเด่น ตัวกระจังหน้ากระจกมองข้างมือประตูรอบคัน วัสดุเป็นโครเมียมทั้งหมดค่ะ ด้านหน้าว่าสวยแล้วด้านข้างก็ดูดีไม่น้อยด้วยคิ้วโป่งล้อใหญ่ๆแต่งหมุดสีดำมีติดให้แล้วเพื่อให้รับกันกับตัวล้อขนาดใหญ่ด้านล่าง เขาก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน Ford Ranger นะคะ รัดมาพร้อมกับยางเบอร์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ขับขี่ดีเยี่ยมแน่นอน สติกเกอร์ลายโคลนสาดบันไดเสริมข้างซ้ายขวาไม่พลาดแน่นอนมีติดให้แล้วในรถ FORD Ranger คันนี้เลยหล่อลงตัวมากๆเลยค่ะ ด้านหลังคันนี้มีแถม roll bar เหล็กสีดำให้นะคะ และในส่วนของ roll bar เหล็กนี้ หากลูกค้าไม่ชอบก็สามารถแจ้งไม่ใส่เปลี่ยนเป็นส่วนลดได้นะคะ ขนาดของตัวกระบะด้านหลังก็มีพื้นที่กว้างสามารถวางของได้จำนวนมากเลย มือเปิดท้ายเองก็แข็งแรงเพราะวัสดุเป็นโครเมียม เปิดขึ้นของลงของได้ง่ายคันนี้ใช้ได้หลายรูปแบบเลยค่ะใครหารถไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ขับใช้งานนะ รุ่นนี้เหมาะมากเพราะถึงแม้ออปชันจะไม่เยอะ แต่ออปชันที่มีอยู่ในตัวรถคันนี้นั้นเรียกได้ว่าใช้งานง่ายเข้าใจง่าย ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ตัวเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะที่เจ้าของเก่าได้ทำการหุ้มมาให้ใหม่ๆนะคะ ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังและตรงประตูด้านข้าง เรือนไมล์รุ่นนี้เขาก็จะมีจอ แอล อี ดี ขนาดเล็กแสดงรายละเอียดของเลขไมล์ให้ดูกันแบบง่ายๆเลย เลขไมล์คันนี้ก็วิ่งน้อยมากเพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าๆค่ะ เครื่องเล่นตรงกลางเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะ ระบบแอร์ใช้งานง่ายมากค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยเพราะว่าสามารถหมุนปรับความเย็นได้แบบแมนนวล และระบบเกียร์คันนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ และด้านหลังเป็นรถ Open Cab ค่ะ ตัวแคปด้านหลังสามารถเปิดขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยค่ะ ฟอร์ดคันนี้นะคะเขามีลูกเล่นทั้งภายนอกและภายในเลย ภายนอกตกแต่งครบดูดีพร้อมขับ ภายในเองนะคะเป็นรถแคปเปิดได้ที่เปิดออกมา ก็จะพบเจอกับเบาะโดยสารที่สีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจมากเลย เป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้แล้วในราคาเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆ และยังคุ้มกว่านี้ได้อีก เพราะว่าซื้อสดกับเราไม่บวกแวตเพิ่มไม่บวกค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเพิ่มเติมค่ะ ราคาก็ยังสามารถพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ สนใจอย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ช่องทางไลน์ลูกค้าสามารถคลิกลิงก์ add ไลน์ง่ายๆนะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยตรงคำอธิบายเท่านั้นนะคะ หรือว่าสามารถโทรด่วนหาเราได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สอง แปด หก และเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ รถสวยๆรอคุณอยู่ค่ะ